สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มาเด้อค่ะเด้อมาลุ้นกล่อง ผลไม้สดน้ำย่ายจ้า FC ส่งมาให้นะคะ จากช่องป้านอม Channel นะคะ มาจากจังหวัดแพร่ค่ะ ส่งให้แม่ติ๋วนะจ๊ะนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยเลย แต่ว่าข้างกล่องบอกเขียนบอกผลไม้ไทยค่ะผลไม้สดจ้า ยายติ๋วจะหามุม ที่ว่าเป็นเศษเพราะว่ายายติ๋วมักแพงเศษพลาสติกนี่ไว้จ้า ไว้ตัดสารนั่นสารนี่เนาะค่ะเนาะ แต่ยายติ๋วจะมึงก่อนเอานี่มุมนี่ อ๋อมันบ่ได้ มันต้องได้ปาดทั้งทึ่งเลยค่ะ โทษนะคะ มา ปึ๊บ มาลุ้นน้ำกันจ้า ว่ามีอะไรเอ่ยผลไม้สดประสัทนี่นะคะป้านอม Channel ค่ะ จากจังหวัดแพร่นะคะ จ้า กล่องสุ่มกล่องสุ่มมาลุ้นกล่องสุ่มกัน <laughs> กล่องสุ่มป้านอม <laughs> นี่จ้า มาลุ้นกันเลยค่ะ แอนแอนแอนดูสิคะโอ้ยป้านอมส่งอะไรมาให้ โอ้ กระดาษค่ะกระดาษ <laughs> มาลุ้นกันกระดาษกระดาษ นี่มะไฟนะคะ แต่ว่ามันร่วงนะคะแต่ว่าสดอยู่นะคะ เพราะว่ามันสุกงอมมากป้านอมขอที่อยู่แม่ติ๋วไป นะแล้วบอกมะไฟสุกแล้วยันมะไฟจะหมดต้นแล้วนะคะ ป้านอมเลยบอกแม่ติ๋วอยากให้แม่ติ๋วกินนะคะสวยค่ะสวย เดี๋ยวยายติ๋วจะเอาใส่ถาดให้ดูนะคะ แต่ปีที่แล้วนี่ปีที่แล้ว นี่ สวยอยู่ค่ะป้านอม ลูกมันสวยอยู่ค่ะไม่ดำนะคะ ลูกสดๆอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ กินได้ค่ะ ร่วงก็ไม่เป็นไรรู้ว่าอร่อยมากเลยล่ะเพราะว่าถ้างอมถ้าร่วงขนาดนี้นะคะ นี่โอ้ยอย่างงามเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ฝากช่องป้านอม Channel ด้วยนะคะ ป้านอมใจดีมากเลยนี่ปีที่2แล้วนะคะ ที่แม่ติ๋วได้กินค่ะ นี่เห็นไหมคะมันร่วงแต่ว่ามันสีมันสวยอยู่นะคะ สีสวยสดอยู่ เดี๋ยวแม่ติ๋วก็จะเอาออกอย่างนี้ดีไหมแล้วเราก็เทเลยเราจะได้ไม่ต้องเก็บเนาะ เวลาเราก็จะได้สั้นเข้าไปอีกนะคะ นี่ มาดูกันเลยทีนี้ ป้าแม่ติ๋วชั่งดู7 โลนะคะ7 โลเลยนะคะ นี่ สวยค่ะสวยสวยมากเลย นี่แหละที่ป้านอมไลฟ์สดอยู่นะ นี่ ไม่มีเสียนะคะป้านอม ขอบคุณป้านอมมากๆนะคะส่งของอร่อยอร่อยมาให้แม่ติ๋วกิน นี่ไม่เสียไม่เน่าเลยนะคะไม่มีนั่นเลย ไม่มีด่างดำเลยนะคะแต่รู้สึกว่าไอ้มันงอม มันงอม มะไฟงอมจ้าแต่ว่าใบก็ยังเขียวๆอยู่เห็นไหมคะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม ไม่มีลูกดำเลย นี่ค่ะ สวยมากๆเลย เนี่ยเห็นไหมคะ เพราะว่าเป็นมะไฟที่งอมมากป้านอมเขาก็ขอที่อยู่ ไปนานแล้วล่ะค่ะแต่แม่ติ๋วก็ลืมส่งไอ้นู่นนี่นั่น ก็เลยป้านอมบอกมะไฟมันจะหมดแล้ว มันงอมสุกงอมหมดแล้วแม่ติ๋วส่งที่อยู่มา จะส่งมะไฟไปให้กินว่าซานป้านอมก็ได้ นี่ปีที่2แล้วนะมะไฟแม่ติ๋วได้กินกับป้านอมเนี่ยต้นเนี้ย ต้นที่อยู่หน้าบ้านป้านอมนะ นี่เห็นไหมคะสวยอยู่จ้ะป้านอม มันร่วงไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันงอมมันสุกถ้าเป็นห่ำๆที่ถ้าเราเก็บห่ำๆนะ เป็นอาทิตย์มันก็ไม่ร่วงค่ะอันนี้มันสุกจัดเลยคือมันอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ สวยไหมคะ กินได้หมดทุกลูกเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ติ๋วจะ แหวะให้ดูลูกงอมๆเนี่ยเห็นไหมลูกงอมๆเนี่ย มันสดๆอยู่เลยนะคะ จะแหวะให้ดูเนื้อมันนะคะ เห็นไหม ข้างในสวยเลย นี่เห็นไหม นี่ อร่อยค่ะ อร่อย หวานอมเปรี้ยว อร่อยมากๆแม่ติ๋วเก็บอันนี้ก่อน ไอ้ฝอยๆนี่ไม่ได้ทิ้งนะคะ เวลาจะส่งของให้เพื่อนก็ใส่อีกต่อหนึ่งค่ะ ทิ้งแต่อันนี้นะคะ จ้า แม่ติ๋วก็จะให้ดูนะคะ กินอีกลูกนึงก่อนเด้อค่ะเด้อ ติดใจค่ะติดใจ แซ่บจ้า นี่เห็นไหมคะ ดีๆอยู่เลยจ้า นี่ค่ะ นี่ สวยกินได้เลยค่ะ สวยจ้ะสวยป้านอม สวยมากๆเลยร่วงช่างมันนะคะ แล้วกินแล้วก็เด็ดทีละลูกเหมือนกันจ้า ขอบคุณป้านอมหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอให้ ครอบครัวป้านอมอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนขอให้ปังๆนะคะป้านอมจ๋า ฝากช่องป้านอม Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ายายติ๋วขอจบคลิปนะคะ love love ทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า